สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะ
ช่วยฉันด้วย เอาฝั่งไหน ฮะ เอาไปละ เอาปะ นี่ พอแล้ว พอแล้วใช่ไหม เขาบอกอีกเที่ยวหนึ่งพอดี เดี๋ยวค่อยเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะคะทุกคน เดี๋ยว โอเค ไปถอยขึ้นรถต่อ ไปจ้า อันตรายอยู่นะคะ อันตรายอยู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องยืนไปค่ะ จับดีๆ นะ โงกง่ายอกสัวนะ ยกซ้าย ยกขวา เด็กหน้าเด็กหลังตึ้งตึ้ง ไปค่ะไป เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างบนนะคะทุกคน เพราะว่าเดินตามตูดไป
ซ้ำ
โอ้โห ต้องขึ้นไปข้างบนเองอ่ะ ไม่ใช่เปล่าๆว่าไง ว่าไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เปล่าๆ คือเอาก่อน
นี่เอาไปก่อนหนึ่งทีเอาข้างหนึ่ง
ช่วย
ฤดูนี้ ข้าวนาปัง
ฤดูหอบฟาง
ก้อนละจักบาท
ตอนนี้ ยังไม่รู้เลยว่าก้อนละกี่บาทรู้แต่แค่ว่าเกี่ยวไปไหว้ลูกสาวลูกชายแม่ก่อน
เออ
อัดไปลูกสาวลูกชายแม่ก่อน
คน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเนาะนะชายเนาะ เป็นห่วงแต่ควายนี่แหละ เนาะ
<laughs> ลูกสาวมันดำช่างหัวมัน ก็ให้ตะมูล่าแม่อิมติมหันแม่อิม
มุดลาอิมกับพ่อ มุดลาอิมกับพ่อ
ในการเวลาเรานั้น นะฟังก่อน
จะยินว่าลูกสาวลูกชายเหลือ
ก็เลยต้องจำใจใช่ไหม โอ้หมดแรง ขึ้นไปข้างบนหน่อยนะคะ ให้เพื่อนข้างบน
ใส่ขึ้นบนเลยให้หนูมันโยนขึ้นข้างบน
ได้มานอนเรียนสี่เลยมัน หัวมันดับ สั่นเรียนมา
ก็ยังสี่เลยได้ตะเนกแกว่าสามเนี่ยนะ
เรียนสี่อยู่แต่ไม่ได้นอนนอนสั่นเลย
นอนมันก็ไม่หมดไงไม่ได้แค่สาม
เย้
เด้เขาลงแล้ว
งานนี่หว่า
ชายอยู่เป็น
ลองดู
ไม่ใช่ลองทดลองพอดิ
ก็หรอวะ
อาศัยงานกับมดอยู่ดอกตะเน
เดี๋ยวลองดูก่อน
เออ
ก่อนหา เดี๋ยวก่อนหา
หยุดเดี๋ยวนะ
ต่อไปเองมดฟางเลยอยากทำหมออีกวัน
หัดเก็บเขาเลือกขาย
หาของ
ในก่อนเก็บเลย
นั่นนิ่มนั่นนิ่มตอนนี้เขาหาของห้างนะได้อย่างดีเลยไหม
โอ้ย
เนี่ยติ๊กไปหาของห้างได้อย่างดีเลยฝนมันยังไม่ตกไงหนูเอาตอนเช้ามานะนิ่มขึ้นตุกๆมารับเราสองคนแม่ลูกไปหาของห้าง
ปลูกมัน โอ้ โอ้โอ้เลี้ยงควายเจ้าของให้รอดก่อน ขอลองแล้ว
ไอ้หนูจำมายายก่อน
ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย
ตอนนี้อัดฟังก่อน
พอเราปล่อยกล้วยมันเดี๋ยวกล้วยหายพนะ นับภาษาอะไรไปหาของห่าง
คนหายควายควายหายคน
ก่อนเดียว
นึกว่าจะเอาสองก้อนเลยนี่ นึกว่าแต่พลังมหาศาล
เออของก่อน
คิดว่าจะบ้าพลังนะ เออนึกว่าแต่บ้าพลัง
ไอเราก็คิดว่ายืนอยู่เฉยๆจะยกให้เราติ๊กนิดเดียว
เขาจะบ้าพลังเหรอ
ยืนเฉยๆน่ะ
เรื่องเกียร์ แม่เกียร์มาอยู่ข้างล่าง
เราเป็นตากล้องเนาะ อะหนูตากล้อง
จ้าไหน
ข้างล่างเลยเดี๋ยวจะซิบก่อนกันว่าซิบก่อน
เออนั่นแหละ
เดี๋ยวจะ
ไปถึง พอดี อยู่ฝั่งนั้นห้าเหลือฝั่งนั้นห้าแล้วเป็น11
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้า
5กับ11เป็น 16ก้อน
บ๊ายบาย
16ก้อน